สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC หิรัญทุกท่านสวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาใน เนื้อดินนะครับพระเนื้อดินเนื้อดินเผานะครับ ก็ ประมาณสัก100 ปีได้ไหมนะครับในหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ประวัตินะครับท่านเกิดพ.ศ. 2418 นะครับ มรณภาพก็ 26 กรกฎาคม 2481 สิริก็อายุประมาณ 60 กว่าปีนะครับ 63 ปี 42 พรรษานะครับ 2418 ก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบางนมโคระหว่างปี 2478 ถึง 81 ก็ประมาณสัก 4 ปีเองนะเนี่ย 78 ถึง 81 3 ปี 4 ปีนะครับ 4 ปีเอง นะครับได้เป็นเจ้าวาดปกตินะครับตามประวัติที่ผมได้ดูคลิปวิดีโอหรืออะไรนะที่เขาไปทำคลิปประวัตินะครับ ท่านมักจะไม่ค่อยชอบนะครับเป็นพระสมถะนะ แล้วก็ชาวบ้านเขาคง เลื่อมใสศรัทธานะครับก็เลยนิมนต์ท่านเป็นเจ้าวาดนะครับ ท่านมักจะสร้างพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้า นะครับอยู่เหนือสัตว์พาหนะอันมีครุฑหนุมานเม่นไก่นกและปลาเป็นต้น อันนี้อย่างที่เราเคยได้เห็นได้ยินนะครับ ท่านอุปสมบทนะครับ ในปี 2439 ณ วัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพน เป็นพระกรรมวาจารย์นะครับวาจาจารย์ พระอาจารย์อุ่มนะครับ วัดสุธาโพธิเป็น พระอนุสาวนาจารย์นะครับได้รับฉายาเป็นพระอุปัชฌาย์ว่าโสนันโทนะครับหลวงพ่อปานโสนันโท ต่อมาได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนนะครับ แล้วก็เดินทางมาศึกษาปริบัติ มาศึกษาปริยัติธรรมณวัดสะเกตที่กรุงเทพ แล้วก็ไปต่อที่วัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยานะครับเรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยและพระอาจารย์โหน่งนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดคลองบดันนะครับเรียนวิชาสร้างพระเนื้อดิน จากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระเครื่องและเป่ายันเกาะเพชรจากอาจารย์แจงสวรรคโลกได้รับคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่งนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นท่านได้เดินทางนะครับกลับมาอยู่วัดบางนมโคและได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจ จานุการนะครับกิจวัตรของท่านก็คือหลังจากท่านฉันเพลเสร็จแล้วท่านก็ ลงมาสงเคราะห์ชาวบ้านนะครับตลอดทั้งวันทำน้ำมนต์รักษาคนไข้ นะครับ รวมถึงผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยหลวงพ่อปานก็ได้ ช่วยเหลือปัดเป่าให้นะครับหลวงพ่อปานละสังขารเมื่อ 26 กรกฎาคม 2481 นะครับตรงกับสมัยรัชกาลที่ 8 สิริอายุได้ 63 ปีบวช 42 พรรษานะครับ ก็เป็นประวัติ พอสังเขปนะครับก็ให้ท่านได้ พอรู้คร่าวๆแล้วท่านก็ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อนะครับ องค์นี้นะครับเป็น นั่งบนไก่5เส้นนะครับหาง5เส้นนะครับผมได้มาจากลุงนานแล้วนะครับผมเห็นว่าเนื้อมันแห้ง แห้งเก่ามันดีมันสึกนะครับ หลายคนมักจะดูในเรื่องของพิมพ์อย่างเดียวจริงๆพระเนี่ยขนาดมันจะกว้างจะใหญ่กว่านี้นะครับ เห็นไหม ไซส์ ต่างกันเลยนะโอ้โหไซส์ต่างกันเลยนะ เนื่องจากว่านะครับเนี่ย ผมได้ดูจากพิมพ์ไก่5เส้นนะครับเพราะว่าเขาตัดมาชิดนี่เลย ตัวยันนะครับเนี่ยยัน นี่โดนหางปกติมันจะห่างออกมานี่ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยครับเนี่ย คือก็ประมาณเท่าองค์เนี่ยแต่ว่าเนี่ยตัดชิดมานี่เลยตัดชิดเข้ามานี่ตัดชิดมานี่เลยครับ ชิดมากนะครับ อันนี้ก็ตัดชิดจนไม่เห็นขานะครับจริงๆจะเห็นขาไก่ตีนไก่ตรงเนี้ยนะครับ ตัดชิดมากนะครับนี่ดูจากการตัดนะครับ ร่องรอยการตัดงานมือนะครับงานมือ เราก็ดูความเก่านะครับดูความเก่า พระเนี่ยกด แม่พิมพ์นะครับกดทีละองค์แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้สร้างเสร็จในวาระเดียวครั้งเดียววันเดียวนะครับ มีทำเรื่อยๆนะครับมีทำมาเรื่อยๆจากประวัติที่ผมได้ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะดินขุยปูนะครับดินขุยปูว่าน108นะครับเกสรดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีการบดผสมลงไป นะดินต่างๆนะครับแล้วก็ แกะแม่พิมพ์แล้วก็ปั้นกดไปปลุกเสกเดียวนะครับเนี่ย สังเกตว่า จะมีความเก่าเพราะว่าถูกสัมผัสนี่สึกไปองค์ชัดๆจะเห็นหน้าตานะร่องซอกแขนนี่ลึกนะครับยันนะครับก็ ตรงนี้ก็มีนะ หรือว่าผมว่าเห็นเนื้อหายังเก่าดีนะครับเห็นว่านแดงๆนะครับก็เรียกว่า เขาชอบเรียกกันนะว่าแร่ดอกมะขามนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นแร่หรือเปล่า ผมสันนิษฐานว่าเป็นว่านนะครับมันเป็นว่านนะเพราะว่ามันสีออกแดงๆครับเราจะเห็นในเนื้อมักจะเห็นในเนื้อดินเผาอยู่เป็นประจำนะครับ พระที่เนื้อดินเผานะนี่เราจะเห็นอยู่เป็นประจำผมก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นในเรื่องของ พวกเกสรดอกไม้นะพวกว่านอะไรพวกนี้นะครับ เห็นแดงๆเหมือนแร่ดอกเหมือนดอกมะขามนะครับ การแห้งของเนื้อดินนะครับ แห้งหดเหี่ยวนะครับ ดำๆไม่แน่ใจนะครับว่าคราบลักคราบลานะครับเนี่ย เดี๋ยวลงกล้อง 1000x จะดูเหมือนจะเป็นคราบลักกันนะ ธรรมชาติครับของดิน มันฉ่ำเลยตรงนี้ไม่ได้ไปขัดอะไรที่เขา ของเก๊มักจะเอาไปขัดใบตองแห้งใช่ไหมนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับท่านดูตามร่องตามอะไรเนี่ยแห้งหดเหี่ยวของดินนะครับจุดที่ไม่โดนสัมผัส ดูความเก่าครับเล่นพระเก่าเราดูความเก่านะ ก็ประมาณ100 กว่าปีแล้วสินะครับอันนี้100 กว่าปีแล้วนะครับ เกือบ100 ปีเดี๋ยวเนาะถ้า <coughs> ตามประวัติแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมคำนวณนะ2478 25อ้าว ก็ประมาณเกือบร้อยแล้วนะครับเกือบร้อยแล้วเกือบ100 ปีแล้ว นี่มีความเก่า นะครับธรรมชาติตัวอักขระยันต์ต่างๆนะครับแล้วก็ไก่นะครับเขาบอกว่าดูตรงนี้นี่จะหงอนติดกันขาติดเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมมองความเก่าของเนื้อหามันได้นะครับแต่ว่า ขนา <laughs> ดองค์พระเนี่ย เห็นไหมเขายังตัดไม่เท่ากันเลยเนี่ยมุมซ้ายมุมขวานะครับมุมซ้ายมุมขวา การตัดต่างๆนะครับ เพราะว่าเป็นงานมือนะครับ ช่างไม่คงไม่ได้มีคนเดียวแน่ นะครับ ก็คงจะช่วยกันทำช่วยกันกดช่วยกันตัดนะครับเนี่ย ความแห้งหดเหี่ยวรอยอ้าต่างๆรอยปิรอยแยกแก่การตัดนะครับ มีหลุมอะไรด้วยนะครับ หลุมเทพ นี่รอยอุดก็ยังมีอยู่นะครับ ปูนขาว รอยตัดนะครับ ธรรมชาติมาก คลิปนี้เบาๆนะ คลิปนี้เบาๆ ดูหลุมเทพ ผมดูเป็นงานมือดี งานชาวบ้านดีครับ เพราะว่า นะ งานแบบนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับเนี่ย แห้งดิ กังเลย แห้งกังเลย มันฉ่ำ นี่ แห้งหดเหี่ยวนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของพวก ว่านเกสรดอกไม้มันเกิดการย่อยสลายนะครับ เกิดเป็นหลุมยุบลงไปเนี่ยนะครับเนี่ย หลายจุดเลยนะครับ มีหลายจุด มีหลายจุดมากนะครับ มีหลายจุดมาก นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เป็นเยี่ยงไรนะครับ เดี๋ยวเราดูในกล้องขยายพันเอกอาจจะเป็นในเรื่องของ มวลสารก็ได้ แร่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะสันนิษฐานว่าเป็นพวก ว่านเกสรต่างๆนะครับเนี่ยมันเกิดการย่อยสลายนะครับ เมื่อเผาแล้วมันก็ไหม้ยุบตัวอะไรพวกนี้ เป็นไปได้หมดนะครับนี่ แห้งหดเหี่ยวเป็นหลุมนะครับ อย่างนี้มันปลอมไม่ได้หรอก <laughs> มันปลอมไม่ได้หรอกนะครับเนี่ย มีหลุมด้วยนะ โอ้ มีรอยปาดรอยอะไรเยอะแยะเลยครับ ผมว่าสวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับนี่ ว่านดอกมะขามแดงๆเต็มเลยครับนี่ คลิปนี้สบายสบายนะครับเนื้อดินไม่ต้องดูมาก ไม่ต้องดูอะไรมาก ดูความแห้งความเก่านะครับ ดูความเก่า นี่มีหลายหลุมเลยนะ มีหลายหลุมนะครับ เป็นจุดในการพิจารณาเหมือนกัน อาจจะเป็นมวลสารได้นะ ก้อนๆอะไรพวกนี้นะครับ เป็นหลุมเยอะเลยนะครับ เป็นหลุมเป็นโพรงเต็มเลยนะครับ นี่ยังอุดอยู่เลยปูนขาว นะครับ ก็จิ้มมาแค่เนี้ยแบบอุดใหญ่ๆอ่ะนะครับ ไม่ได้เป็นแท่งกลมๆนะเนี่ย ผมมองว่าเป็นงาน original นะ ประมาณนี้นะครับ เอกลักษณ์บางทีดินมันเหลือประมาณขนาดนี้ก็กดมาแล้วช่าง อาจจะฝีมือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเด็กวัดฝีมือไม่ดีมาตัด ตัดไม่ค่อยสวยอะไรนะครับ เพราะเป็นงานมือนะครับมันไม่ได้ว่าเป๊ะเหมือนงานพิมพ์มาตรฐานบล็อกสำเร็จรูปนะครับเหมือนที่เรากดพระกันทุกวันนี้นะ ผมดูความเก่าความอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเราลงกล้อง 1000x เนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของรอยปีแยกนะครับรอยปีรอยอะไรพวกนี้นะจะเกิดอะไรขึ้น นะครับในเนื้อหามันต้องมีความเปลี่ยนแปลงครับ พระเกือบ100 ปีเนี่ยมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในการเรื่องแห้งหดเหี่ยวการเขาเรียกอะไรเสริมเนื้อนะครับของแคลเซียมคาร์บอเนตนะเราก็หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย นะมาดูความเปลี่ยนแปลงเพราะพระใหม่มันยังไม่เกิดนะครับพระใหม่มันยังไม่เกิด ในเรื่องพวกนี้นะการเกิดอะลาโกไนท์อะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่ใช่แคลไซต์ หลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่หาง5 เส้น คลิปนี้เบาๆคลิปนี้เบาๆนะครับเอามาชมกันเป็นวิทยาทานเป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับเรามาดู ภาพขยายจากกล้อง 1000x นะครับ เราจะเห็นว่า เนื้อดินเผานะครับมีความแห้งหดเหี่ยวนะครับ ค่าปลาแล้วก็ในเรื่องของว่านนะครับแร่ดอกมะขามอะไรเนี่ยแดงๆอย่างนี้นะจะเป็นแดงๆอย่างนี้ครับแดงๆอมม่วงๆนะครับ ว่านดอกมะขาม นะครับความแห้งหดเหี่ยว ค่าปลา ดูความเก่าครับพระเกือบ100 ปีเนี่ยนี่ตรงนี้นะครับที่บอกว่ามันแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะเกิดอะลาโกไนท์ขึ้นมานะครับนี่ เป็นผลึกเลยนะ สิ่งนี้นะครับปลอมแปลงไม่ได้แต่ว่า 10x เนี่ยมันมองไม่เห็นนะ ถ้า 10x มองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็หลายร้อยเท่าอยู่ นี่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูแร่ดอกมะขามอะไรนั่นก็ อยู่ในเนื้อดินเลยนะใต้ผิวนะครับ แล้วก็ อะลาโกไนท์ท่านดูขึ้นปกคลุมสีดำๆเนี่ยดำๆนี่เผลอๆจะเป็นคราบลักด้วยนะเนี่ย ไม่แน่นะ <laughs> นะครับเนี่ยท่านดูดิ เนี่ยครับเหมือนคราบลักเลยแล้วก็อะลาโกไนท์ก็ขึ้น แล้วก็มีการขึ้นตามรอยปิแยกรอยแตกนะครับเป็นการเสริมเนื้อนะครับเพราะว่าเกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ กฎแห่งการเคลื่อนที่ นี่ สวยงามครับเห็นไหมว่าน ไม่แน่นะพวกนี้อาจจะเป็นในเรื่องของว่านชนิดใดชนิดหนึ่งในการผสมลงไปนะครับเพราะว่า ไม่มีใครเกิดทันนะคนในปัจจุบันเนี่ยที่มีชีวิตอยู่เนี่ย <laughs> ไม่มีใครเกิดทันนะครับ ได้แต่ บรรยายว่าเป็นว่านนะครับมีว่าน108ในการส่วนผสมว่านเกสรต่างๆนี่ท่านดูการเกิดอะลาโกไนท์เห็นนะเป็นเส้นเลยนะครับ วันนี้เราต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามานะครับมาจับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะในเรื่องพวกนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ ตอน 10x เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่ขยายหลายร้อยเท่านะ ในเรื่องว่าเรื่องมวลสารแล้วความเปลี่ยนแปลงท่านดูการเกิดอะลาโกไนท์เส้นนี้ขึ้นมานะครับ บางที่เขาก็บอกว่าเส้นพุทธคุณนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติต้องมีความเปลี่ยนแปลงนี่ ตรงนี้เป็นทรายทองนะครับทรายเงินทรายทองไม่ใช่ธรรมดานะครับพระไม่ได้ปิดทองนะครับนี่นะ นี่ครับผมพยายามจะเบลอให้เห็นว่าเป็นสีทองนะครับอาจจะมีในเรื่องของ ถัดไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของเงินก็ได้หรือเหล็กไหลก็ได้นะครับ ขาวๆเลื่อมๆเล็กๆแต่ตรงนี้สีทองน่าจะออกเหลืองชัดเจนนะครับเนี่ยวูบวับวูบแวบเนี่ย นะครับ ก็มี ก็แสดงว่ามีส่วนผสมที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ในพระเนื้อดินเผาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่หาง5เส้น พิมพ์ขี่ไก่หาง5เส้นนะครับ มาดูกันนะเนี่ยครับสิ่งที่เสริมเนื้ออยู่ นี่ด้านหลังครับมีในเรื่องของการยุบย่นนะครับมีหลุมเทพนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของมวลสารก็เป็นได้นะครับเนี่ย หรือว่าเป็นเรื่องของพวกว่านต่างๆที่เกิด การย่อยสลายนะครับแล้วยุบตัวลงไปนะครับเป็นโพรง อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ สิ่งอย่างนี้นะครับมันทำให้เราเห็นว่า พระมีความเก่าแน่นอนนี่ครับ แล้วท่านดูรอบๆใน รอบๆมวลสารพวกนี้นะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู เนี่ยครับในหลุมนะ ก็ยังเกิดนะครับ <laughs> ก็ยังเกิดในเรื่องของการเกิดอะลาโกไนต์ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย นี่ท่านเห็นไหม เป็นแท่งชี้แหลมๆเหมือนเข็มเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็ขาวๆนะครับที่จับตัวกันเป็นผลึก เกิดขึ้นตามรอยร้าวนี่ชัดเจนนะครับ เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตนี่ครับเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นอะลาโกไนต์นี่ขึ้นรอยตามแตกรอยแตกตามเนื้อดินเนี่ยครับ อันนี้ก็อีกหลุมหนึ่งนะครับนี่อยู่ในอันนี้มองลงไปเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นหลุม ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับในเรื่องของการศึกษานะพระเก่าดูความเก่าครับ ดูธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงนะครับหลักวิทยาศาสตร์ หลักความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่มาชี้ตำหนินะครับไม่ใช่มาชี้ตำหนิท่านดูโอ้โห โอเคนะเดี๋ยวผมค้างภาพนี้ไว้ให้นะครับ โอเคสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วท่านที่สนใจหนังสือ อีบุ๊กหลวงพ่อเงินนะครับก็เบอร์โทร LINE แอดอยู่ด้านหน้าท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ